ถ้าคุณต้องการอัปเกรดชีวิตคุณให้ก้าวกระโดด และรวมถึงมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง คุณจะต้องเริ่มต้นจากการกำหนดค่านิยมให้ชัดเจนก่อนเป็นอันดับแรก คุณจะต้องตัดสินใจเลือกว่าคุณเชื่อในสิ่งใด และรู้ว่าตัวเองยืนหยัดเพื่ออะไร และยิ่งไปกว่านั้นครับ คุณจะต้องรู้ด้วยว่าคุณจะไม่ยืนหยัดเพื่อสิ่งใด ค่านิยมใดที่คุณจะยึดมั่น จนยอมอุทิศตัว อุทิศเวลา และค่านิยมใดที่คุณจะยอมทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกาย แรงใจ รวมไปถึงสละชีวิตได้ คุณให้ความสำคัญกับครอบครัว ความเชื่อทางศาสนา สุขภาพ และอาชีพการงานอยู่ใช่ไหมครับ คุณเชื่อในหลักการอย่างมีอิสรภาพ เสรีภาพ ความเห็นอกเห็นใจต่อผู้ที่ด้อยกว่า หรือว่าการเคารพชีวิตหรือเปล่า คุณเชื่อในความจริง ความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ความทุ่มเทในการทำงาน และความสำเร็จใช่หรือเปล่า และไม่ว่าค่านิยมของคุณจะเป็นอะไรก็ตาม ให้คุณคิดทบทวน อยากจะแนะนำแบบฝึกหัดที่น่าจะเป็นประโยชน์ ลองคิดถึงคนที่คุณชื่นชมมากที่สุดครับ เขาอาจจะยังเป็นคนที่มีชีวิตอยู่หรือไม่มีก็ได้ คุณมองว่าพวกเขามีคุณสมบัติใดที่สำคัญที่สุด และถ้าให้คุณเลือกเป็นเหมือนใครในคนเหล่านี้ก็ตาม คุณสมบัติใดที่คุณอยากจะเลียนแบบมากที่สุด หากคุณมองไปรอบตัวและมองหาคนที่คุณชื่นชม คุณสมบัติใดที่คุณมองว่าสำคัญที่สุด คุณสมบัติใดที่คุณมองหาในตัวเพื่อนของคุณ คนรู้จักของคุณ หรือโมเดลของคุณ คุณคิดว่าอะไรเป็นคุณสมบัติหรือว่าค่านิยมพื้นฐานที่สนับสนุนความสัมพันธ์ทางธุรกิจ ความสัมพันธ์ส่วนตัว และสุดท้ายค่านิยมของคุณคืออะไรครับ ค่านิยมจะเป็นสิ่งที่ยอมผ่อนปรนไม่ได้ เมื่อคุณตัดสินใจแล้วที่จะยึดมั่นในค่านิยมอะไรก็ตาม มันจะกลายเป็นสิ่งที่คุณฝ่าฝืนไม่ได้ทันที มันอาจจะเป็นค่านิยมที่คุณยึดถืออย่างเหนียวแน่น และพยายามใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับมัน หรือไม่ใช่ค่านิยมที่คุณยึดถือเลยตั้งแต่แรก เมื่อคุณตัดสินใจเลือกแล้ว คุณไม่อาจจะยึดถือเอาตามสะดวกหรือซื่อสัตย์กับมันเป็นครั้งคราวเท่านั้น คุณจะต้องยึดมั่นมันอย่างเหนียวแน่น หรือไม่ก็อย่ายึดถือเลยจะดีกว่า การตัดสินใจเลือกค่านิยม คือการประกาศให้ตัวคุณและผู้อื่น รับรู้ว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปจากนี้ ทันทีที่คุณเลือกค่านิยมและประกาศว่าคุณหลอมรวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกับค่านิยมดังกล่าว มันคือการพูดว่าคุณจะไม่ยอมผ่อนปรนในเรื่องนี้เป็นอันขาด ระดับของความยึดมั่นในค่านิยมนั้น จะเป็นตัวชี้วัดนิสัยคุณหรือว่าคุณสมบัติที่แท้จริง รวมไปถึงเมื่อคุณเข้าใจมัน เป็นหนึ่งเดียวกับค่านิยมได้ คุณจะสามารถอัปเกรดชีวิตให้ก้าวกระโดดได้ครับ ความเชื่อมั่นในตัวเองแบบไม่สั่นคลอนเป็นผลมาจากการที่เรายึดมั่นในค่านิยมของเราอย่างแน่วแน่ เมื่อคุณรู้อยู่ลึกๆในใจแล้วว่า คุณไม่มีวันฝ่าฝืนหลักการสูงสุดที่คุณยึดมั่นถือมั่น คุณก็จะได้สัมผัสถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของตัวคุณเอง ในการนำมันไปใช้อัปเกรดชีวิตคุณ ซึ่งค่านิยมหลักนี้จะช่วยให้คุณรับมือกับสถานการณ์เกือบทุกรูปแบบอย่างเปิดเผยและตรงไปตรงมาด้วยความที่คุณเชื่อมั่นในตัวเอง ดีกว่าคนที่ไม่เชื่อมั่นและรู้สึกขาดแคลนนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้วิธีกำหนดค่านิยมให้ชัดเจน แบบฝึกหัดนี้น่าจะช่วยคุณได้ก็คือการฝึกเขียนคำไว้อาลัยให้กับตัวเอง ลองจินตนาการดูว่าตอนนี้ทุกคนที่คุณรู้จักและห่วงใยมารวมตัวกันที่งานศพของคุณ เพื่อแสดงความเคารพเป็นครั้งสุดท้าย ในงานมีการกล่าวคำไว้อาลัยต่อหน้าผู้ร่วมงาน เพื่อบอกเล่าถึงสิ่งที่คุณเป็นและมีและทำมัน ในช่วงที่คุณยังมีชีวิตอยู่ มันไม่ใช่แค่ความสำเร็จเท่านั้นครับ มันหมายถึงสิ่งที่คุณทำเพื่อผู้อื่นเท่านั้น แต่ยังมีการประกาศคุณงามความดี ค่านิยม และคุณสมบัติที่คนรอบตัวมองเห็นในตัวคุณอีกด้วย คำไว้อาลัยนี้จะทำให้คุณมองเห็นคนในแบบที่คุณอยากจะเป็น รวมไปถึงค่านิยมหลักที่คุณต้องการจะยึดมั่นในชีวิต ไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบ และเราทุกคนต่างก็ต้องพยายามอย่างหนัก ที่จะใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับค่านิยมสูงสุดของตัวเองที่ตัวเองยึดมั่น การเขียนคำไว้อาลัยนั้นมีพลังมากพอที่จะส่งผลต่อทุกสิ่งที่คุณจะทำต่อไปจากนี้ คุณจะปรับเปลี่ยนชีวิตและการกระทำให้ใกล้เคียงกับคนแบบที่คุณเขียนถึงคำไว้อาลัย ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวครับ คุณอาจจะตัดสินใจเลือกค่านิยมได้หลายอย่างเลยทีเดียว แต่สิ่งที่คุณทำยังไม่จบแค่นี้ครับ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องจัดลำดับความสำคัญให้กับมัน คุณจะต้องตัดสินใจว่าค่านิยมอะไรที่สำคัญกว่ากัน และค่านิยมใดที่ไม่สำคัญ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเขียนค่านิยมแต่ละอย่างลงในสมุดของคุณ แล้วต้องทิ้งจนเหลือแค่หน้าเดียวเท่านั้น ค่านิยมไหนในสมุดคุณที่คุณจะเก็บเอาไว้ ค่านิยมสุดท้ายที่เหลืออยู่จะเป็นค่านิยมที่สำคัญมากที่สุดสำหรับคุณ ซึ่งจะต้องมาก่อนค่านิยมอื่นๆเสมอ จากนั้นให้คุณค้นหาว่าค่านิยมใดที่มีความสำคัญเป็นอันดับ 2 3 4 เรียงลำดับไปเรื่อยๆ การจัดลำดับความสำคัญในเรื่องของค่านิยมจะส่งผลอย่างมากต่อคนแบบที่คุณอยากจะเป็น และรูปแบบชีวิตที่คุณอยากจะมี รวมไปถึงการที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะอัปเกรดชีวิตให้ก้าวกระโดด หลายคนจัดลำดับค่านิยมโดยเลือกความเชื่อทางศาสนาเป็นลำดับ1ครอบครัวเป็นอันดับ2สุขภาพคือ3อาชีพคือ4ความสำเร็จคือ5และไม่ว่าคุณจะจัดลำดับแบบไหนก็ตาม คุณจะยึดมั่นในค่านิยมอันดับแรกมากกว่าค่านิยมลำดับท้ายเสมอ ถ้าคุณจัดลำดับให้ครอบครัวมาก่อนอาชีพการงานหรือสุขภาพ แน่นอนว่าคุณจะยอมสละงานสุขภาพ เพื่อแลกกับความเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัวคุณ ถ้าลำดับค่านิยมของคุณเปลี่ยนไป เช่น ความสำเร็จทางอาชีพการงานหรือว่าการเงินมาก่อนสุขภาพ คุณกำลังบอกว่า คุณอาจจะยอมละเลยในเรื่องสุขภาพนั้น ถ้ามันทำให้คุณก้าวหน้าไปในหน้าที่การงานได้ การเลือกค่านิยมแล้วจัดลำดับความสำคัญ จะช่วยสร้างโครงสร้างทางความคิดและโครงสร้างทางอารมณ์ใหม่ให้กับคุณ ซึ่งทำให้คุณเลือกและตัดสินใจได้ดีขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต หลักการของความซื่อสัตย์หรือความยึดมั่นในค่านิยมที่คุณเลือก ดูจะเป็นกฎแห่งจักรวาลอย่างหนึ่งครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฝ่าฝืนมันหรือว่ายอมผ่อนปรน คุณย่อมไม่อาจหนีจากผลของมันได้ ความซื่อสัตย์ถือเป็นคุณสมบัติสำคัญของคนที่ประสบความสำเร็จ หากไม่ซื่อสัตย์ต่อค่านิยมหรือว่ายอมผ่อนปรน นอกจากจะทำให้เกิดผลร้ายในระดับที่สะสมกัน คุณก็ยังต้องเผชิญหน้ากับความเครียด ความทุกข์ และความรู้สึกกระวนกระวายอย่างหนัก การจะซื่อสัตย์ต่อค่านิยมได้โดยสมบูรณ์ คุณจำเป็นต้องใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมากับทุกคนในทุกสถานการณ์ มันหมายความว่าคุณจะไม่ใช้ชีวิตแบบเสแสร้ง มันหมายความว่าคุณจะไม่ยอมผ่อนปรนต่อสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ในเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าความสัมพันธ์ มันหมายความว่าคุณจะทำและพูดในสิ่งที่คุณรู้ว่าถูกต้อง และเป็นจริงเสมอ ไม่ว่าการทำเช่นนั้นจะก่อให้เกิดอะไรก็ตาม การใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมา หมายความว่าคุณไม่ได้เสแสร้งหรือว่ากำลังหลอกตัวเองหรือใครก็ตาม แต่คุณกำลังเผชิญหน้ากับชีวิต ความสัมพันธ์ และสถานการณ์ในแบบที่มันเป็นจริงๆ ไม่ใช่ในแบบที่คุณหวังให้เป็น การใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมา หมายความว่าคุณจะไม่พาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้คุณไม่มีความสุข หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นกับคุณ การใช้ชีวิตอย่างตรงไปตรงมา หมายความว่าคุณจัดให้ความสงบทางใจเป็นเป้าหมายสูงสุด และหลักการสำคัญที่เป็นแกนกลางกับทุกเรื่อง คุณจะตั้งเป้าหมายอื่นๆให้สอดคล้องกับเป้าหมายนี้ โดยไม่ยอมแลกความสงบทางใจกับใครก็ตาม คุณจะทำและพูดในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันถูกต้องสมควร เพราะฉะนั้นค่านิยมหรือว่าคุณค่าสำคัญมากนะครับ หากคุณอยากจะอัปเกรดชีวิตให้ก้าวกระโดด คำถามคือตอนนี้ค่านิยมในชีวิตของคุณที่คุณยืนหยัดมันคืออะไรครับ
และขอแจ้งกิจกรรมข่าวสารอัปเดตนะครับ ตอนนี้เปิดตัว 10x Quantum Leap Project แล้วครับ ตอนนี้เราก็มีคอร์สออนไลน์นะครับที่พี่ๆทั้งในและต่างประเทศ สามารถเข้าเรียนได้ตามเวลาที่สะดวกครับ และสามารถเรียนทบทวนได้ ตัวนี้นะครับเริ่มลงคลิปสอน 16 ตุลาคมเป็นต้นไปสำหรับทุกคอร์ส ซึ่ง 10x Quantum Leap นะครับจะเปิดตัว 3 โปรเจกต์ก่อน ก็คือ 10x Go 10x Wealth แล้วก็ 10x Mindset นะครับ ที่เหลือจะทยอยตามมาอีกครับ 10x Go ครับเป็นคลาสเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายครับ 10x Go สอนเกี่ยวกับการเซตเป้าหมาย การบริหารจัดการเวลา การทำ To Do List Not To Do List การจัดทำแผนงาน เข้าใจสมดุลการใช้ชีวิต เข้าใจขั้นตอนสมองที่สนับสนุนและหยุดยั้งคุณ จากการสร้างผลลัพธ์ในชีวิต ควบคุมสมองให้ทำทันที 10x Wealth นะครับ เป็นคลาสปลดล็อกเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ความเชื่อที่ฉุดรั้งการเงิน การบริหารจัดการเงินใหม่ เพิ่มศักยภาพในด้านการเงิน อารมณ์เกี่ยวกับเงิน ปลดล็อกความเชื่อที่จำกัดเกี่ยวกับเงิน และ mindset เกี่ยวกับเงินนะครับ 10x Mindset เป็นโปรแกรมความคิดทั้งหมด 21 วัน รู้เท่าทันความคิด สมองของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ฝึกเรียนรู้การตอบสนองใหม่ เข้าใจตัวเองมากขึ้น เข้าใจผู้อื่นมากขึ้น มีความสัมพันธ์ที่ดีทั้งกับตัวเองและคนอื่น เป็นเจ้าแห่งการสื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง เข้าใจโปรแกรมที่ฉุดรั้งตัวคุณ ติดตั้งโปรแกรมในเชิงบวก ทุกคลาสนะครับสอนด้วยศาสตร์ NLP ด้านความสำเร็จนะครับ และมีเวิร์กช็อปส่งการบ้านทุกอัน เพื่อทำให้คุณได้ transformation ในการมีผลลัพธ์อย่างแท้จริง และแน่นอนครับว่าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ เรียนตามเวลาที่สะดวก โปรโมชั่นตามหน้าจอนะครับ หากใครสนใจก็สแกน QR code นะครับ หรือว่าทัก Line ID ตามนี้ได้เลยครับ